ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟเมฟขิงขิงนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่ายราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี สอง แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับมีต้อนรับสู่มาเดนช channel ผมวันนี้มาเดนส์ gaming กันเช่นเคยนะทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว AFK Journey ด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เดี๋ยวผมจะมาแชร์อ่าคอนเทนต์ของเกม AFK Journey กันต่อเลยนะครับ ต้องบอกว่าพอได้รู้แล้วว่าจะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆบ้างก็เริ่มรู้สึก hype ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มีอารมณ์มีแรงกระชุ่มกระชวยขึ้นมาในการเล่นนะครับสำหรับ AFK Journey วันนี้เดี๋ยวผมจะมา preview ว่าในอนาคตอันใกล้ต้องบอกว่าอันใกล้เนี่ยเขาจะมีอัปเดตอะไรบ้าง วันนี้จะมาพูดนอกเหนือจาก patch หนึ่งจุดสามจุดสาม ที่เราดูกันไปในรอบที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยที่เขาบอกว่าเขาจะมีระบบอะไรใหม่บ้างเรื่องซีซั่นเรื่องโหมดใหม่ๆ แบบใหม่เอี่ยมอ่องเลยอะไรเงี้ยนะมีอะไรบ้างมันเป็นแบบการที่เขาพูดคุยกับ developer มานั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยข้อมูลตรงนี้นะครับมีอยู่ในเว็บไซต์ด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูกันแล้วเดี๋ยววันนี้เราพูดคุยกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ส่วนในเรื่องเอ่อรางวัลประจำปีเนาะก็ย้ำอีกทีว่าใครที่แบบดูแล้วมันเอ้ยมันน้อยจังวะก็ช่วยๆกันส่งเสียงออกมาแล้วกันนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ เพราะว่ามันเป็นรางวัลที่เขาบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้คือแจกน้อยจริงอ่ะยี่สิบเม็ด ลุงอะไรเงี้ยนะยี่สิบเม็ดจุ่มไม่เป็นไรถือว่าบ่นไปนะครับเผื่อเผื่อว่าทางผู้นาเขาจะได้ยินแล้วก็สงสารเรานะครับชาว AFK Journey ตาดำๆนะครับสายฟรีนี่ยิ่งน่าสงสารเลยอะเออมาครับเดี๋ยวเราหมายถึงว่ามันน่าเศร้านะคือน่าแจกสักตัวหนึ่งก็ยังดีเหมือนตอนอะไรอีเวนท์ที่เขาโหวตกันนะเนาะอันนั้นน่ะดีนะครับไปคลิปนี้เราไปดูกันเลยครับสำหรับ preview ของอัปเดตเกม AFK Journey อันใกล้ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไปครับ มาครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ ก็คือจะเป็นอันนี้นั่นเองนะครับ Talk with Designer หรือพูดคุยกับผู้พัฒนาผู้ออกแบบเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆเวลาเราจะติดตามข่าวสารเนี่ย อันนี้ผมบอกเลยนะ เขาจะมีโพสต์พวกนี้อยู่ใน Facebook Facebook ก็จะมีโพสต์อยู่แล้วนะครับ ว่ามีอัปเดตตรงนี้ตรงนี้นะ ติดตามเพจ Facebook ของ AFK Journey ได้ ต้องบอกว่าติดตามที่เพจนะครับ ไม่ใช่ที่กลุ่ม ที่เพจเขาก็จะมีอัปเดตให้ว่ามีอะไรบ้างเนาะทีนี้พออัปเดตเขาก็จะมาแปะอันนี้เป็นเว็บ Official หลักของเกมเลย AFK Journey New แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ ไม่มีภาษาไทยเนาะดังนั้นก็ใช้ Google Translate อ่านได้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อ่านภาษาอังกฤษนะ ซึ่งอันนี้นั่นเองนะครับ จริงๆเขาประกาศมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ สิบเจ็ด มีนาวันนี้วันที่ ยี่สิบ แล้วก็ สาม วันแล้วนะครับ แต่ผมเห็นยังยังเงียบๆอยู่ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เพราะต้องบอกเลยว่ามันตื่นเต้น แล้วก็ hype ขึ้นมาน่าเล่นขึ้นอ่ะเออมันมีอะไรให้น่าเล่นขึ้นมาอีก เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้มันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับว่าเรามาพูดคุยกับผู้พัฒนากันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้นิดนึงแล้วกันนะ อ่ะ Hello everyone วันนี้นะครับเรามีอะไรจะมาประกาศกันเกี่ยวกับเอ่อตอนนี้ทุกคนนะมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับซีซั่นของ Eternal อะไรนะ Eternity Chain of Eternity นะ โซ่แห่งนิรันดร์อะไรเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอนาคตกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรใหม่ๆ นั่นเองนะครับ มาครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งไอ้ crossover event นะครับ crossover crossover นะครับ หรือ collab นั่นเองนะครับทุกคน collab แรกของ AFK Journey จะมาแล้วใช้เวลาทั้งหมด หนึ่ง ปี ปีหนึ่งมี collab หนึ่งรอบ ถือว่ามันธรรมดาปะวะผมเห็นหลายๆเกมก็ปีหนึ่งสองปีป่ะถึงจะมี collab แล้วแต่เกมเนาะนี่ครับ จะมีอะไรไม่รู้นะครับ ต้องบอกว่าอะไรยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าจะมีการ cross over มา collab กันกับฮีโร่ในเกม AFK Journey นะครับ เพราะว่าผมเห็นในเกมอะไรนะ AFK Arena เกมรุ่นพี่เนี่ยเขาก็มี collab มี crossover เกมอื่นอยู่ที่เอามาเป็นตัวละครใช่ปะอันนี้ AFK Journey นะครับกำลังจะมีฮีโร่ collab เข้ามาแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าเป็นจากอนิเมะเรื่องไหน ซีรีส์การ์ตูนละครเรื่องไหน เพราะว่าผมต้องบอกเลยว่าที่มีโอกาสไปคุยกับผู้พัฒนาที่เขาบินมาจากสิงคโปร์รอบก่อนที่เล่าให้ฟังกันไปนะครับ เขาก็ถามผมแหละว่าไอ้ crossover collab เนี่ย ถ้าเกิดจะจัดอะเอาอะไรดี collab กับอะไรดีอนิเมะเรื่องไหนดี ซีรีส์เรื่องไหนดี อะไรที่มันน่าสนใจดี collab กับใครดี อันนี้เขาไม่ถาม อันนี้เขาสนใจนะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าสนใจ ดังนั้นนี่นะครับ เขาบอกว่าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสี่ นะครับ ซึ่งถัดจาก หนึ่งจุดสามจุดสาม นั่นเอง หนึ่งจุดสามจุดสาม จะมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ อีก เจ็ด วัน ส่วน หนึ่งจุดสามจุดสี่ ก็หลังจากนั้นผมเดาว่าน่าจะช่วงปลายปลายซีซั่นใหม่นี่แหละ ปลายปลายซีซั่นนี้ก็คือประมาณเมษา น่าจะเมษาได้นะ เตรียมรอกันเลยนะครับ Collab Hero จะมา ดังนั้นถ้าใครที่แบบมีเพชรแล้วแบบไอ้ตัวนี้มันกากก็ข้ามสะสมไว้ก่อนได้เผื่อเปิดตู้ collab เพราะว่าส่วนใหญ่ตู้ collab มันน่าจะเป็น Limited Limited Edition อะไรอย่างงี้นะ เผื่อมันเทพนะ จะได้สะสมกันด้วยนะครับ Crossover Hero ซึ่งเขาบอกว่าไอตัว Crossover Hero เนี่ยมันจะเปิดได้ตามตู้ rate up ปกติเลยนะครับ ก็คือไอตู้เกลือที่เราเปิดกันนั่นเองนะครับ ไอตัว collab นี้ก็เตรียมพร้อมนะ เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีแล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วเขาบอกว่า This Hero Magic บวกนะครับ แล้วก็อ่ามีอีเวนต์ด้วย มีอีเวนต์ด้วยนะครับ ที่เราจะทำให้เราพัฒนาฮีโร่ตัว collab เนี่ย ขึ้นถึง M บวกเลยนะครับ เออ อันนี้คือดี เพราะว่าตัวฮีโร่ปกติทั่วไปเนี่ยเราเปิดมามันเป็นแค่ระดับกากๆ ต้องดัน L บวก M บวก S บวก แต่ว่าตัว Hero Collab เขาบอกว่าเขาจะมีอีเวนต์นะครับ มีอีเวนต์ที่จะช่วยให้เราพัฒนา Hero Collab ถึง M บวกได้เลย ฟรีๆ โดยการเล่นอีเวนต์ อันนี้ช่วยกันจำไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่ามาจริงแล้วแม่งไม่มีนะ จะได้ช่วยกันบ่นอีกทีหนึ่งเรามันนักบ่นอยู่แล้วนะครับ มาอ่าเรื่อง collab ผ่านไปก็ตื่นเต้นแล้วนะ เรื่องที่ สอง นะครับ Improve Season Experience อันนี้กับ Reward Adjustment ก็คือต้องบอกว่า เป็นปัญหาหลักเลยของเกมนี้แหละ คือ AFK Journey เนี่ย ปัญหาหลักของเกมนี้เลยคือ ไม่รู้จะทำอะไร เบื่อเร็ว เล่นเร็ว เบื่อเร็ว ไม่มีอะไรทำวนอยู่เหมือนเดิมตลอด ไม่มีอะไรเลย เพราะมันเบื่อเร็วมาก ซีซั่นหนึ่งล่อไป สี่ เดือนเนี้ย เบื่อเร็วมากใช่ปะอันนี้แหละครับ ปัญหาหลักที่เขาพยายามแก้ไขตั้งแต่ปลายซีซั่นที่แล้วที่คนจากสิงคโปร์เขาบินมาคุยเนี่ย อันนี้คือปัญหาหลักเลยที่เขาพยายามเน้นว่าทำยังไงดีเรื่องซีซั่นเอายังไงดีว่าทำยังไงให้คนไม่เบื่อให้คนเล่นกันต่อไปนะครับนี่ครับเขาก็มีguideline ออกมาแล้วว่า จะปรับปรุงยังไงเกี่ยวกับเรื่องซีซั่นนั่นก็คือเขาบอกว่าจากของเดิมเนี่ยซีซั่นหนึ่งนะครับมันอยู่ สี่ เดือนนะ ก็คือ quarter หนึ่งอะซีซั่นหนึ่งคือ quarter หนึ่งเลย อย่างไอซีซั่นใหม่นี้คือมาตั้งแต่ปีใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวจบเมษาใช่ไหมครับ สี่ เดือน เขาจะปรับเป็น สาม phase ใน หนึ่งซีซั่นนะครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผมอธิบายภาพรวมให้ฟังก่อนเลยคือของเดิมเนี่ยซีซั่นเราไม่ได้มีอะไรเลยใช่ไหมหนึ่งซีซั่นก็เก็บเวลกันไปยาวๆสี่เดือน จนปัจจุบันยังไม่ตันนะครับ แล้วก็มีบอสมา มีอ่าไอบอสโลกมา มีบอสใหม่มา มีกิจกรรมใหม่มา มี map ใหม่มา แค่นี้เลย อันนี้คือซีซั่นนะ อันนี้คือปัจจุบันนะ ของใหม่นะครับ เขาจะแบ่งไอ้ตรงซีซั่นเนี่ยสี่เดือนเนี่ย แบ่งเป็น สาม phase สาม ช่วงในหนึ่งซีซั่น ก็คือซอยย่อยเหมือนเป็นซีซั่นเล็กๆ mini season ในหนึ่งซีซั่นแล้วกันนะ อ่ะ มาดูกันครับ เขาจะมี สาม phase นะครับ ซึ่งเขาจะบอกว่า สอง phase แรกนะครับ phase ที่ หนึ่ง กับ phase ที่ สอง ช่วงที่ หนึ่ง กับช่วงที่ สอง เนี่ย จะระยะเวลา ห้า สัปดาห์เท่านั้น แปลว่า หนึ่ง เดือนนิดๆเองนะ อ่าหนึ่งซีซั่นมี สี่ เดือนใช่ไหมครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นว่าในช่วงเดือนแรกเดือนนิดๆ ห้า สัปดาห์เนี่ยจะเป็น สอง phase แรกนะครับ แล้วก็เฟสสามเนี่ยเดี๋ยวจะมาเติมเต็มที่เหลือนะครับ ดังนั้นก็คือเราก็จะมีอะไรให้เล่นมากขึ้น ซึ่งไอการแบ่งเฟสเนี่ยครับเขาบอกว่าไอเรื่องของ Stage Progression Season Resonance เนี่ยมันจะมี cap อยู่ อ่า อย่างปัจจุบันเนี่ยทุกคนจะเห็นนะครับว่าหนึ่งซีซั่นเวลาเราผ่านด่านเนี่ยมันก็จะมี cap แต่ละวันแต่ละวัน อันนี้มัน cap แต่ละวันนะครับ แต่ว่าทั้งซีซั่นก็คือลากยาวเลย แต่พอเป็นเฟสเนี่ย สมมติว่า สอง phase แรกมันอยู่ ห้า สัปดาห์ใช่ไหมครับ ไอการผ่านด่านเลเวลทั้งหลายเนี่ยมันจะมี cap ในแต่ละซีซั่น ดังนั้นการแข่งขันทั้งหลายในแต่ละเฟส เออมี cap ในแต่ละเฟสนะไม่ใช่แต่ละซีซั่น การแข่งขันทั้งหลายในแต่ละในแต่ละเฟสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีบอส เพราะว่าเลเวลมันมันอยู่แล้วแต่คนว่าคนเลเวลเท่าไหร่ แต่ละเฟสเนี่ยมันมี cap อยู่ว่าอ่ะสมมติเฟสแรกนะครับ cap เลเวลอยู่ที่ สองร้อย เฟสที่สอง cap อยู่ที่ สามร้อย อย่างเงี้ยเออมันจะจำกัดเพดาน แล้วก็จำกัดพวกการอัพตัวละครในแต่ละเฟสนั่นเองนะครับ ดังนั้นเมื่อถึง cap เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันจะมี Endless Stage ให้เล่นอีเวนต์ด้วย ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ย คนที่แบบถึงเพดานของแต่ละเฟสแล้วเนี่ย เข้าสู่อีเวนต์ Endless พอถึง Endless มันจะเป็นอีเวนต์คล้ายๆช่วงแรก ๆ เลยที่ไม่มีซีซั่นนะครับ ที่เราถึงเพดานแล้วเนี่ย มันจะมีด่าน AFK Stage ให้เราเล่นแล้วก็จัด rank ว่าไอ้คนนี้นะ มันได้ rank ที่ หนึ่ง มันได้ของรางวัลเยอะมาก อันนี้ผมว่าดีซีซั่นใหม่ที่แบ่งเป็นเฟสเนี่ยครับ มันจะไม่ต้องมีไอ้นี่ละ ไม่ต้องมีเรื่องของลากยาวแล้วก็แบ่งเป็น phase แทน แล้วก็มีรางวัลให้ด้วยนะครับ มีรางวัลของ Endless นะครับ ดังนั้นก็มาดูกันด้วยนะทุกคน เออ อ่ะทีนี้ถัดมาครับเขาบอกว่าอันนี้คือเรื่องของ phase นะคร่าวๆที่เขาบอกว่าในการเริ่มต้นของเฟสสองกับเฟสสามสมมติเฟสหนึ่งเราจบแล้วเนี่ยเฟสสองกับเฟสสามผมต้องเล่นใหม่หมดเลยไหมครับเลเวลมันรีใหม่หมดไหมเนี่ยเหมือนเป็นซีซั่นรีเลเวลไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะเขาบอกว่าเฟสสองกับเฟสสามเนี่ยไอ progress ไอเลเวลเนี่ยของทั้งหลายเนี่ยมันจะยกมามันจะยกมาที่เฟสใหม่ นั่นเองอ่ะสมมุติว่าเฟสแรกจบปุ๊บตัน ตันตันก่อนนะตันเราก็เล่นตอนตันเราก็เล่น Endless เพื่อชิงรางวัลอ่ะพอเปิดเฟสที่สองปุ๊บเอาเลเวลตรงเนี้ยยกมาเริ่มเฟสที่สองเก็บเวลกันต่อดันด่านกันต่อ พอตันปุ๊บก็ Endless ต่อ แล้วก็ยกไปเฟสที่สามอย่างนี้นะครับเป็นสามเฟสนะให้เห็นภาพกันเออแล้วก็ไล่ไปเรื่อยอ่ะเขาบอกว่าสามเฟสเนี่ยมันก็จะบอกว่ามันมี add content ต่างๆด้วยนะแล้วมี game mode ต่างๆด้วยครับไม่ว่าจะเป็นเขาจะเพิ่มบอสโลกขึ้นมาอีกสามนะ บอสโลกขึ้นมาสามเลยแล้วก็ไอ้ปากไททันอันนี้ผมเบื่อมากเลยแม่งเอ้ยเอาอย่างอื่นมาให้เล่นบ้างก็ได้ <laughs> มีแต่เดิมๆมีปากไททันมีอะไรนะจัดตัวสู้บอสอะไร challenge อะไรของแม่งไม่รู้มีเหมือนเดิม <laughs> เออไม่เป็นไรแต่ก็เข้าใจได้อยู่ นะครับเขาก็จะพยายามยัดโหมดยัดบอสเข้ามาเพิ่ม นะเขาบอกว่าจะมี event mode มากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ต้องรอต่อไปนะว่ามีอะไรบ้าง นะแล้วเขาก็บอกว่าในซีซั่นอนาคตนะถ้าถัดไปเนี่ยซีซั่นเนี่ยครับก็จะมีแต่เฟสแบ่งเฟสเนาะแล้วก็จะมีรางวัลพิเศษของการสะสมรางวัลการเล่นของเราด้วยว่าเรา milestone ถึงได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะเออนอกเหนือจากรางวัลปกติที่เราได้กันเนี่ยเราจะมีรางวัลมากขึ้นก็ดึงดูดผู้เล่นมากขึ้นแล้วกันเนาะเพราะเกมมันเริ่มเอื่อยๆแล้วต้องแจกเยอะขึ้นแหละไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่เล่น นะครับอ่ะทีนี้ ทีนี้นะครับเรื่องของไอตัวมันมีเฟสใช่ไหมทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอาแล้วรางวัลซีซั่นมันจะคิดยังไงครับคำตอบก็คือมันรวมทั้งหมดเลยเพราะอย่างที่ผมบอกนะเลเวลการผ่านด่าน charm ทั้งหลายมันไม่ได้ reset เวลาจบเฟสมันแค่มาคั่นเฉยๆว่าเอ้ยอย่าเพิ่งรีบไปพอแค่นี้ก่อนแล้วก็ไปเล่น Endless Endless Event เก็บรางวัลในแต่ละเฟสก่อนแล้วค่อยไปเฟสถัดไปจะได้ไม่เบื่อกันเร็วนั่นเองก็คือเป็นการแบ่งย่อยในแต่ละซีซั่นนั่นเองนะครับอันนี้น่าสนใจเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะช่วยได้เยอะไหมจะทำให้เราตื่นเต้นมากขึ้นไหมแต่ผมก็ดูแล้วว่าต้องเล่นเยอะขึ้นแหละอย่างเงี้ยจากเดิมที่ผมเล่นอีกเกมนึงอยู่ก็อาจจะ <laughs> ต้องมาฟาร์มเกมนี้เพิ่มอะไรอย่างงี้นะ เออมาทีนี้มาดูระบบถัดไปครับอันนี้เป็นอีกระบบหนึ่งเลยก็คือ Honor One อันเนี้ยมันเป็นระบบที่เราเห็นกันแล้วในที่ผม preview เรื่อง patch หนึ่งจุดสามจุดสาม ก็คือเขาจะมีให้เปิดโหวตฮีโร่ ระบบโหวตฮีโร่เลยอันนี้ไม่ค่อยน่าสนใจก็แค่โหวตฮีโร่ว่าคุณอยากได้หมวกตัวละครตัวไหนโหวตมาเดี๋ยวไปทำหมวกมาให้ แค่นี้เลย นะครับอันนี้ก็เออสายแฟชั่นแล้วกันแบบเอ้ยพี่ผมอยากใส่หมวกสิงโตแพทเทิร์นป๊อปครับอยากใส่หมวกอ่าทารีนทารีนมีอยู่แล้วปะวะใส่หมวกอันเนี้ยอะไรเงี้ยอยากใส่หมวกต้นไม้เงี้ยก็โหวตโหวตไปนะอันนี้ข้ามไปเอาไว้ มาแล้วก็สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็คือเป็น Sunlit Showdown ยังไม่สุดท้าย Sunlit Showdown นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกว่าอันนี้น่าสนใจ อันนี้ hype เลย เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมใช่ไหมมันต้องมีเป้าหมาย อย่างผมเล่นเกมอื่นมันมีเป้าหมายว่าเราต้องไต่ rank PVP ติด top ห้า เราต้อง kill เยอะๆนะครับ ตีแรงๆ ตีไม่แรงก็ต้องเติมขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย อันนี้คือเป็นระบบ Sunlit Showdown ครับ คือเป็นเหมือนเหมือนระบบ PVP แต่ว่าเป็นระบบ Championship ครับทุกคน อันนี้ hype จริงนะ เป็นแบบ วัน วี วัน ด้วยนะครับ หนึ่งปะทะหนึ่ง ตัวตัวเลยแหละครับ แล้วก็เป็น Knockout Competition ด้วย คือใครเคยดูแข่งเกมอะที่มันจับเป็นสายๆล่างขึ้นบนเป็นพีระมิดอะอ่ะสิบหกคนแข่งกันปุ๊บเหลือแปด แปดแข่งกันปุ๊บเหลือสี่ สี่แข่งเหลือสอง สองเหลือหนึ่งเงี้ย เออ เป็น Knockout Competition นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าแพ้สุลต่านแน่นอนอย่าเล่นเลย <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะแบ่ง rank หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้าไม่แบ่ง rank เนี่ยสุลต่านกินขาดหมด ขนาดในไอ arena Supreme ที่เราเล่นกันเราก็เห็นกันแล้วนะว่าเราไม่ไหว สายเติมน้อยเติมกลางก็ไม่ไหวนะ แม่งต้องเติมสุดนะครับ แต่ก็ลองดูแล้วกันนะ เผื่อให้เราได้มีอะไรเล่นนิดนึงก็ยังดี อย่างที่บอกนะครับเนี่ยครับเขาก็จะแข่งเป็นหนึ่งปะทะหนึ่งเลย แล้วก็มีรอบ หก สี่ สาม สอง สิบหก quarter semi แล้วก็ final ไปนะ ซึ่งในแต่ละการต่อสู้นะครับ เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยให้เลือกแค่สามฮีโร่เท่านั้น อันนี้ผมอ่านหลายรอบมากว่ากูอ่านผิดหรือเปล่าวะสามฮีโร่นะครับ ไม่ใช่สามทีมนะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่เขาเขียนว่าสามฮีโร่นะ ปกติอย่าง Supreme Arena เราจัดสามทีม ซึ่งสามทีมมันมีหลายสิบตัวไง แต่อันนี้เขาบอกว่าสามตัวนะครับสามตัวนะ แปลว่าเอาแต่ละตัวมาหนึ่งหนึ่งกันเลยนะเนี่ย แบบเอาลิลี่เมย์เจอลิลี่เมย์เงี้ย ใครปาดก่อนชนะ ใครปาดก่อนแพ้ ใครปาดหลังแพ้ อันนี้ต้องพึ่งดวงด้วยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีการใช้ buff อะไรจากเพื่อนฝูงเลยนะ อย่างเงี้ย ก็คือเป็นตัวตัวเลยอะเออ อย่างงี้ตัว buff คือไม่ได้เล่นเลยครับ อย่างงี้ต้องปั้นตัว carry อย่างเดียวเลยอะเออ เนี่ยมันเป็น one on one duel ไงครับ ก็คือหนึ่งปะทะหนึ่งเลย ใครแพ้ตกรอบ แล้วก็จนกว่าสามตัวจะแพ้หมดนะครับ ก็ผมต้องบอกเลยว่า defeating enemy hero let you boost there อันเนี้ยมี drop item ด้วยชนะปุ๊บ จะได้ drop มี item drop ด้วย เหมือนตีบอสแล้วของ drop อะไรเงี้ย เฮ้ย อันนี้สนใจ น่าสนใจอยู่ครับ น่าสนใจอยู่ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ launch จะ launch ตัวเนี้ยในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นะ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นไออันเนี้ยที่เขาบอกว่าจะมาตั้งแต่เท่าไหร่ หนึ่งจุดสามจุดสี่ อ่ะ ยังไม่มีไอ Sunlit นะ ดังนั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ก่อนเลยว่า หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ น่าจะอีกนานอยู่แหละ ผมว่าน่าจะครึ่งปีหลังอะครึ่งปีหลังอะกว่าจะมานะ อันนี้แต่เขาก็บอกไว้ก่อนแล้วว่าจะมี เพื่อแบบว่าเอ้ยอย่าเพิ่งไป เดี๋ยวกูจะมีโหมดนี้นะ รอเล่นกันก่อน <laughs> นะครับ อ่ะ มา ทีนี้สุดท้ายอันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ hype มากสำหรับชาว เอ เอฟ เค ที่แบบ เอ้ยผมไม่มีตังค์สู้คนอื่นเลยครับ สู้คนอื่นไม่ไหวสายฟรีแต่เติมน้อยเสือเติมกลางกูจะเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายแม่งก็ พี วี พี สู้ใครเขาไม่ได้เลยนี่ครับ ระบบ Management Simulation Mode เป็นระบบทำฟาร์มครับพ่อแม่พี่น้อง ระบบทำฟาร์มสร้างบ้านเปิด map เออ อันนี้ดี อันนี้ดี คือต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมแนะนำทีมผู้พัฒนาที่เขาบินมาจากสิงคโปร์ เขาบินมาจากสิงคโปร์ใช่ไหมแล้วเขาถามว่าอยากได้ระบบอะไรเพิ่ม อยากมีอะไรเพิ่มไหมในเกมนี้ผมบอกเลยว่าอยากให้มีทำฟาร์มแบบสร้างหมู่บ้าน เดินเปิด map สำรวจโลก เพราะว่าเกม map มันสวย คือเขาไม่ได้ยูทิไลตรงนี้เลย ไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เลย นี่ครับ มีระบบการทำฟาร์มมาละ ระบบทำฟาร์มเลยนะ ว่าเดี๋ยวเรามีสร้างบ้านเนี่ย เขาจะแบบนี้เลยครับ เป็นสร้างหมู่บ้านทำฟาร์ม เปิดโลก เปิด map อะไรเงี้ย เอ้ย เป็นเกมทำฟาร์มไปแล้วว่ะ AFK Journey เป็นเกมทำฟาร์มแล้วครับทุกคน เออ น่าสนใจมาก เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน เป็นการ preview ต้องบอกว่าน่าสนใจนะ แต่ หนึ่งจุดสามจุดสี่ ที่กำลังจะมา ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยังไม่มีตรงนี้นะที่ผมย้ำอีกทีนะครับ อย่าสับสนนะ อันเนี้ยให้รอ ไอ้ หนึ่งจุดสามจุดสาม ยังไม่มีตรงนี้ อันเนี้ยให้รอ หนึ่งจุดสามจุดสี่ มันจะเริ่มมี crossover มา มีไอ้ระบบ honor vote มา เนี่ย ไอ้ไอ้ระบบ vote เนี่ย มาตั้งแต่ หนึ่งจุดสามจุดสาม เลยนะครับ แต่ระบบ crossover เนี่ยมา หนึ่งจุดสามจุดสี่ ส่วนระบบ season ก็รอถัดไป ส่วนไอ้ระบบ อ่า championship ก็รอนู่นเลย หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง อีกนาน ส่วนอันนี้ อันนี้เขาไม่บอก อ๋อ เนี่ยเขาบอกว่า late June ครับ ระบบฟาร์มนะครับ ปลายเดือนมิถุนายน ต้นเดือนกรกฎาคม อันนี้เรียบ อันนี้เต็มพร้อมเลย อันนี้ไวๆนะครับ ก็รอเล่นกันได้เลยนะพ่อพี่น้อง เอาว่าคลิปนี้มานี้แล้วกันนะครับ มีอะไรพูดคุยกันได้นะครับ ผมว่าตื่นเต้นขึ้นเยอะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะนะครับ พูดคุยกันได้เลย ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วย แล้วก็ยังเล่นกันอยู่นะครับ AFK Journey ผมเล่นสองเกม เล่นหลายเกม จริงเล่นหลายเกม เล่นมากกว่าสองเกมนี้นะ แต่ว่ามีเวลาทำคลิปแค่นี้ <laughs> ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วฝากติดตามไลฟ์ที่ช่องด้วย แล้วก็ฝากติดตาม Facebook Page The Madenz Gaming นะครับ ฝากติดตามเพจกันด้วยนะ แล้วอย่าลืมมากดสมัครเป็น Membership ร่วมเป็นสมาชิกชุมชนช่อง The Madenz นะครับ เป็นชาวเกลือด้วยกัน กดสมัครที่ใต้คลิปเลย หรือว่าสมัครหน้าช่องก็ได้ ไว้เจอกันต่อคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ